TOA Gold สีทอง TOA สีที่เปล่งประกายดุจทองแท้เคียงคู่พุทธศาสนาอย่างยาวนานไม่กลัวหมองต้อง TOA แผ่นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์หอมลายยันประยุกต์เพื่อความหอมและเฮง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยลูกด้วย มูTALK Podcast ที่จะพูดถึงเรื่องความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องเล่าวัฒนธรรมอะไรก็แต่ที่มีการพูดถึงเล่าเรื่องกันมาอย่างยาวนานที่ไม่ใช่แค่เชื่อตามๆกันมา วันนี้อยู่กับแจ็ค blackjack นะครับก็วันนี้ EP ที่ 35 เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของความเชื่อพญานาคตัวตนในแต่ละวัฒนธรรมต่างๆ โดยที่เราต้องอาจจะมาเท้าความกันก่อนว่าพญานาคหรือที่ฝรั่งเรียกว่านากาเนี่ย NAGA เนี่ยก็ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าพื้นบ้านแหละ จะรู้สึกว่าคำว่าพญานาคหรือว่านากาเนี่ยเป็นตัวเชื่อม ของวัฒนธรรมและศาสนาที่มีความหลากหลายมากๆในโลกใบนี้สิ่งที่น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยก็คือในแต่ละอารยธรรมในแต่ละวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยมีความเชื่อในเรื่องของพญานาคหรืองูใหญ่หรือสิ่งต่างๆที่มีลักษณะของความเป็นตัวยาวคล้ายงูมีเกล็ดแล้วก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นงูขนาดใหญ่แล้วกันโดยที่ในแต่ละความเชื่อเนี่ยก็จะมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไปโดยที่จะมีความเรียกว่าเป็นคอมมอนบางอย่างที่มีความคล้ายคลึงกันก็คือตรงที่ว่า 1 เป็นงู 2 ขนาดใหญ่มหึมา 3 มีเกล็ด 4 เป็นตัวแทนที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำลมฝนต่างๆซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่าจริงๆแล้วมีความเชื่อมโยงกันยังไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ไปแล้วกันโดยที่ในความเชื่อของความเป็นไทยพม่า เขมรหรือแม้กระทั่งในกลุ่ม Southeast Asia เนี่ยจะเชื่อว่าเขาได้รับอิทธิพลหรือเรามีการแชร์อิทธิพลเรื่องของวัฒนธรรมย้อนกลับไปหลายๆร้อยปีร่วมกันตรงที่ว่าเรามีความเชื่อในเรื่องของเราได้รับการ influence มาจากฮินดูพุทธศาสนาต่างๆเพราะฉะนั้น พญานาคในกลุ่มประเทศเราประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจะค่อนข้างมีความใกล้เคียงกันมีความค่อนข้างคล้ายคลึงกัน พญานาคในกลุ่มลุ่มแม่น้ำโขงต่างๆเนี่ยก็จะมีรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างได้ influence มาแบบกลมๆแล้วดูภาพรวมเนี่ยก็จะพอรู้ว่ามีอะไรที่ค่อนข้างมาจากพื้นฐานของรากเดียวกันละกันจะพูดคำนั้นโดยเฉพาะในเราพูดถึงว่าในกลุ่มของศาสนาฮินดูเนี่ยซึ่งเรียกได้ว่าเป็นศาสนาที่เก่าแก่มากๆของโลกใบนี้แหละแล้วก็มี influence มากๆกับในพื้นที่ของที่เราอาศัยอยู่ในทุกๆไปเนี่ยไทยกัมพูชาพม่าลาวอย่างที่บอกเนี่ย ฮินดูเนี่ยพญานาคเนี่ยเขาก็มี มีสถานะในความเป็นเทพแห่งน้ำเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับเทพเจ้ายกตัวอย่างเช่นอนันตนาคราชเนี่ยซึ่งอนันตนาคราชเนี่ยก็เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุหรือพระนารายณ์เนาะเหมือนกับที่เราเคยเห็นกัน ในลักษณะของหรือได้ยินเรื่องเล่าเรื่องของนารายณ์บรรทมสินธุ์หรือแม้กระทั่งจะเป็นวาสุกรีพญานาควาสุกรีที่เป็นเชือกในการที่เขาใช้ในการพิธีกวนเกษียรสมุทรของเราระหว่างเหล่าเทพกับเหล่ามารซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวตนของพญานาคในเรื่องเล่าในกลุ่มของความเป็นที่ได้รับอิทธิพลมาจากในความเชื่อของแบบฮินดูโดยในพุทธศาสนาเองเนี่ยนาคก็เป็น ตัวแทนของผู้ที่ไม่ใช่มนุษย์ผู้ที่เป็นสัตว์แต่มีความศรัทธาในพุทธศาสนาและต้องการที่จะบวชเป็นพระโดยที่เรื่องเล่าแล้วเนี่ยเรื่องเล่าย่อๆก็คือเขาพยายามที่จะแปลงตัวมาเป็นพระเพื่อที่จะบวชแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถจะบวชได้เพราะเป็นมนุษย์แต่เขาก็ตัดสินใจที่จะอยู่ทำนุบำรุงพุทธศาสนาไป 5,000 ปีซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่เราเคยมีเล่ามาแล้วในช่วงมูทอล์กใน EP ที่มันผ่านมาโดยที่ถ้าเกิดว่าคนที่เคยบวชเรียนหรือคนที่เคยแบบว่าผ่านการบวชมาเนี่ยก็จะเคยได้ยินบทสวดหรือบทท่องระหว่างที่เราก่อนที่จะทำการบวชเนี่ยว่าคุณเป็นคนหรือเปล่าคุณเป็นไม่ใช่มนุษย์ใช่หรือไม่ไม่ใช่ สัตว์อื่นแปลงกายมาใช่หรือไม่ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการที่มีตัวตนอยู่ในพุทธศาสนาโดยที่พญานาคเองเนี่ยก็จะอยู่คู่กับพุทธศาสนามาในความเป็นไทยในแบบที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีอยู่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบันได ที่มีพญานาคอยู่สองข้างทางในการขึ้นโบสถ์ในการเข้าสู่วัดเขตวัดต่างๆหรือแม้กระทั่งพระพุทธรูปที่มีพญานาคอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกหรืออาจจะเป็นพญานาคที่อยู่ในส่วนต่างๆองค์ประกอบของรูปปั้นพระพุทธรูปหรือกำแพงวัดหรือประตูวัดซึ่งพญานาคเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอยู่คู่กันกับความเป็นพุทธศาสนามาอย่างยาวนานมากแล้วก็ถ้าจะ ให้พูดถึงความแบบพญานาคในรูปแบบของความเป็นไทยที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็เรามาดูกันว่านากานาคหรือที่ในบางวัฒนธรรมเรียกว่างูใหญ่ว่าดราก้อนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแต่ละภูมิภาคเขามีลักษณะ และมีความเชื่อในรูปแบบไหนกันบ้างเราเริ่มที่ไทยก่อนละกันอันนี้เป็นภาพที่คนเราค่อนข้างจะคุ้นชินมากที่สุดโดยที่ประเทศไทยหรือในลุ่มแม่น้ำโขงทั้งหลายเนี่ยไทยเราเรียกงูใหญ่ว่าพญานาคซึ่งตัวตนหลักของเขาเนี่ยก็คือเป็นเทพเจ้าแห่งน้ำมีทั้งพญานาคที่เป็นพญานาคบกและพญานาคน้ำโดยที่เขาเป็นตัวแทนของความขุมทรัพย์อุดมสมบูรณ์ซึ่งแล้วก็เป็นผู้ปกป้องศาสนา โดยที่ลักษณะเด่นของความเป็นพญานาคไทยหรือพญานาคในกลุ่มลุ่มแม่น้ำนี้เนี่ยก็คือเป็นงูใหญ่ที่มีหงอนหรือมีเครสด้านบนซึ่งเป็นลักษณะของเหมือนเป็นมงกุฎที่สวมอยู่บนหัวของเขาซึ่งภาพลักษณ์ของความเป็นพญานาคเมืองไทยเนี่ยคนเห็นก็จะนึกออกแล้วว่าจะมีที่อย่างที่บอกนะจะมีหงอนมีเครสอยู่ด้านบนซึ่งเป็นลักษณะของการบ่งบอกเหมือนการสวมมงกุฎว่า นี่คือไม่ใช่แค่งูใหญ่ทั่วไปแต่เป็นพญานาคที่เป็นมียศมีศักดิ์มีอำนาจมีบารมี ซึ่งลำตัวของเขาเนี่ยจะเป็นลำตัวงูที่ใหญ่แล้วก็เกล็ดแบบเยอะแยะมากมาย ซึ่งเกล็ดเขาเนี่ยก็จะเป็นเกล็ดหลากสีมีหลายสี ซึ่งจะแบ่งไปตามหลายตระกูลอีก ไม่ว่าจะเป็นตระกูลที่เป็นสีทอง ตระกูลที่เป็นสีดำตระกูลที่เป็นสีเขียว หรือแม้กระทั่งตระกูลที่เป็นสีอื่นๆ ที่ไม่ได้ถูก categorize อยู่ใน 3 สีนี้เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าพญานาคที่เป็นตระกูลสีรุ้ง ไทยเนี่ยก็จะมีความหลากหลายในเรื่องของความเชื้อชาติ เรียกว่าเป็นเชื้อชาติ กลุ่มชาติพันธุ์ของพญานาคละกัน ก็จะมีหลายสี โดยที่พญานาคเองเนี่ยก็จะถ้าความเป็นไทยหรือลุ่มแม่น้ำโขงหรือในความเชื่อในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขาก็จะเชื่อในว่าพญานาคจะมี 1 เศียร 3 เศียร 7 เศียร 5 เศียร 9 เศียร ซึ่ง 8 เศียรก็แล้วแต่ว่าเป็นรูปลักษณ์แบบไหน แล้วก็จะจำนวนของเศียรที่มีเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงบารมีบ่งบอกถึงชนชั้นของพญานาคนั้นๆ ซึ่งพญานาคเนี่ยก็ในความเชื่อของแบบไทยหรือลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยก็จะไม่มีขาไม่มีปีก ก็จะเป็นพญานาคที่เป็นงูใหญ่มีเกล็ดทั่วไป ซึ่งสามารถที่จะแปลงกายเป็น มนุษย์ได้ อย่างที่คุณเคยคุ้นชินว่าเวลาที่เราไปตามสถานที่ที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเวลาเราเจอพญานาคแล้วเราก็จะเห็นว่าพญานาคจริงๆแล้วก็จะมีรูปลักษณ์ของความเป็นฟอร์มของพญานาคและเป็นฟอร์มของความเป็นที่แปลงกายเป็นมนุษย์ด้วย ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์พิเศษของความเป็นพญานาคหรืองูใหญ่ในความเชื่อของไทยหรือลุ่มแม่น้ำโขงหรือประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็โดยบทบาทก็อย่างที่แจ็คได้บอกไปแล้วว่าเขาก็จะมีความเชื่อในเรื่องของความเป็นผู้ปกป้องเรื่องของพุทธศาสนาให้คงอยู่ แล้วก็สอดแทรกอยู่กันกับจุดต่างๆของพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพุทธรูปอะไรต่างๆ ทีนี้มาดูอีกความเชื่อหนึ่งของพญานาคหรืองูใหญ่ ของทางฝั่งจีนมั้ง โดยทางฝั่งจีนเนี่ยเขาก็จะเชื่อในเรื่องของงูใหญ่ แต่เขาจะเชื่อในฟอร์มของความเป็นมังกรหรือความเป็น dragon หรือที่ภาษาจีนเรียกว่าหลง โดยที่มังกรเนี่ยตัวตนของเขาเนี่ยภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นสัตว์ในนวนิยาย สัตว์ในตำนานที่ลำตัวใหญ่ เป็นงูใหญ่มีเกล็ด โดยที่ถ้าเอาตามความเชื่อของคนจีนแล้วเนี่ยถ้าเกล็ดจำนวนเกล็ดที่สมบูรณ์แบบเลยอ่ะคือจะต้องมี 117 เกล็ด อันนี้ถือเรียกว่าเป็นแบบ perfect form ของความเป็นมังกรหรือความเป็นพญางูใหญ่ โดยที่เขาจะมีกรงเล็บ โดยกรงเล็บเนี่ยจะเป็นจุดที่สังเกตได้ง่ายว่า ถ้าเป็นมังกรจีน จะมีกรงเล็บ 4 กรงเล็บ แต่ก็จะมีข้อยกเว้นอีกเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่าเป็นพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ของจีนเนี่ยจะเป็นมังกรที่มี 5 เล็บ อันนี้เป็น detail เล็กน้อยที่สามารถเข้าไปดูได้ในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมต่างๆ ว่าเป็นมังกรทั่วไปหรือเป็นมังกรสำหรับกษัตริย์ มังกรทั่วไปคือ 4 เล็บ มังกรสำหรับกษัตริย์คือ 5 เล็บ โดยเขาจะมีเขา มีหนวด มีแผงคอ มีแผงหาง ซึ่งแผงคอกับแผงหางเนี่ยในมุมของความเป็นแบบ ของสัตว์เนี่ย การมีแผงคอแผงหางมันก็บ่งบอกถึงความเป็นอำนาจ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ มังกรของหรือพญานาคหรืองูใหญ่ของจีนแล้วแต่ที่เราเรียกเนี่ยเรียกว่ามังกรเนี่ยเป็นสัตว์ที่บ่งบอกถึงความมีอำนาจ ความ ยิ่งใหญ่ความอุดมสมบูรณ์เพราะมังกรของจีนสามารถบินได้แบบโดยไม่มีปีกเพราะเขาใช้อำนาจวิเศษต่างๆซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอำนาจของจักรพรรดิของความเป็นชายของความยิ่งใหญ่ของสวรรค์ซึ่งก็เป็นผู้ควบคุมลมควบคุมฝนต่างๆเหมือนกับเวลาที่กษัตริย์ของจีนเนี่ยเวลาที่สามารถทำให้แบบว่า ฝนตกต้องตามฤดูกาลนู่นนั่นนี่ได้การทำพิธีต่างๆเนี่ยก็จะมีการทำพิธีถึงมังกรของจีนซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นภาพลักษณ์ของความเชื่อในแบบของจีนว่าเขาเชื่อในลักษณะของฟอร์มของความเป็นมังกรทีนี้ เราข้ามมาดูจากฝั่งจีนเนี่ยเราข้ามมาดูฝั่งตรงข้าม คือญี่ปุ่นโดยที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นความเชื่อของงูใหญ่ในแบบฟอร์มของมังกรอีกเหมือนกันหรือที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าริวหรือเรียกว่าทัตสึซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเทพเจ้าแห่งน้ำและท้องทะเลเหมือนกันเห็นไหมเห็นความเชื่อมโยงไหมว่าพญานาคเกี่ยวข้องเป็นตัวแทนของน้ำของฝนของลมมังกรก็น้ำฝนลมมังกรญี่ปุ่นก็เป็นเทพน้ำลมฝนอีกเหมือนกันซึ่งก็ เรียกได้ว่ามันมีความคล้ายคลึงกันของความเป็นวัฒนธรรมซึ่งโดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยก็จะได้รับอารยธรรมจากจีนมาค่อนข้างเยอะ แต่มังกรของญี่ปุ่นเนี่ยภาพลักษณ์จะคล้ายๆของจีนมีความเป็นเกล็ดมีความเป็นเขามีความเป็นกรงเล็บ มีหนวดแต่จุดสังเกตว่าเป็นมังกรเชื้อชาติญี่ปุ่นหรือเป็นมังกรเชื้อชาติจีนดูที่จำนวนเล็บอย่างที่จะบอกไปเมื่อกี้ว่าของจีนเนี่ย กรงเล็บจะเป็น4กษัตริย์จะเป็น5แต่ถ้าเป็นมังกรญี่ปุ่นสังเกตดูจะเป็น3กรงเล็บซึ่ง3กรงเล็บเนี่ยก็จะเป็นจุดสังเกตที่สามารถที่จะแบ่งแยกได้ในรูปแบบของความเป็นศิลปะวัฒนธรรมเนาะเพราะฉะนั้นอย่างในญี่ปุ่นเนี่ยเทพเจ้ามังกรที่คนญี่ปุ่นนับถือกันก็คืออย่างริวจินเนี่ยเทพเจ้าหรือเป็นเทพมังกรแห่งท้องทะเลเนี่ยก็มีบทบาทมากกับในเรื่องของทะเลเกี่ยวกับคาบสมุทรเพราะญี่ปุ่นเป็นเกาะนะเพราะฉะนั้นการนับถือเทพเจ้ามังกรก็เป็นเหมือนเป็นการที่เป็นการนับถือธรรมชาติ เป็นการนับถือตัวแทนของสิ่งที่ควบคุมลมควบคุมฝนควบคุมกระแสน้ำขึ้นลงได้ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นวัฒนธรรมของมังกรหรือว่า งูใหญ่ในแบบญี่ปุ่นทีนี้เราข้ามฝั่งมา อีกโซนหนึ่งที่มีความเชื่อในเรื่องของงูใหญ่ งูยักษ์แต่ไม่ได้เป็นฟอร์มของมังกรแต่จะเป็นแบบงูใหญ่เลยก็คือในกลุ่มของโซนอเมริกาใต้โดยอเมริกาใต้หรือในกลุ่มโซนอารยธรรมที่เรียกว่าเมโสอเมริกาเนี่ยเขาจะมีความเชื่อในเรื่องของเทพของงูใหญ่ที่มีขนโดยอารยธรรมที่ว่าเนี่ย เราจะโฟกัสไปที่ในกลุ่มของพื้นที่ส่วนใหญ่ของเม็กซิโกแล้วก็ของอเมริกากลาง โดยที่จะมีเทพเจ้าอยู่องค์หนึ่งเนี่ยซึ่งจะอาจเรียกชื่อหรือ pronounce ชื่อถูกๆผิดๆอันนี้แล้วแต่นะเพราะว่าเราไม่เข้าใจภาษาพื้นฐานหรือภาษาพื้นเมืองของเขาแต่ตามชื่อที่จะพอจะอ่านได้เนี่ยคือเทพเจ้าที่เขาเรียกว่าเทพเจ้าเควตซาโคอัลเควตซาโคอัลถ้าเกิดว่าใครที่มีความรู้เรื่องของภาษาเม็กซิกันก็สามารถมา correct ได้นะ โดยที่แหล่งกำเนิดของเขาเนี่ยจะเป็นเทพเจ้าที่สำคัญของอารยธรรมของกลุ่มชนเผ่าแอซเท็กซึ่งเป็น civilization ที่แบบว่ายาวนานมากๆมาแล้วเนี่ยชาวแอซเท็กจะนับถือเทพเจ้าองค์นี้แต่ในรูปลักษณ์ที่คล้ายกันของชาวชนเผ่ามายันหรือมายาเนี่ยก็จะนับถือเทพใหญ่ที่เป็นงูใหญ่ที่เรียกว่ากูกูขานซึ่งก็มีรูปแบบลักษณะที่ค่อนข้างคล้ายกันเขาถูกอธิบายว่าเป็นเทพเจ้างูใหญ่ที่มีขนและมีปีกอีกจุดหนึ่งที่เห็นความเชื่อมโยงเนี่ยเขาพยายามที่จะ ยกให้เทพเจ้างูเหล่านี้มี character หรืออะไรบางอย่างที่ดูมีความเหนือความเป็นธรรมชาติ อย่างของงูมีขนมีปีกเนี่ยเขาจะมีตัวขนที่ว่านี้เป็นขนสีเขียวซึ่งปกคลุมระหว่างตัวส่วนหัวแล้วก็ตัวลำตัวซึ่งบทบาทเนี่ยของเควตซาโคอัลเนี่ยหรือว่ากูกูขานของมายันเนี่ยเขาจะเป็นเทพเจ้าแห่งผู้สร้างหรือว่าเป็น creator god ซึ่งเป็นเทพที่เป็นผู้สร้างมนุษย์แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของลมของฝนเห็นไหมเห็นความเชื่อมโยงไหมเป็นตัวแทนของน้ำของลมของฝนซึ่งเขาทำการบูชาเทพเหล่านี้เพื่อหวังผลทางการเกษตรเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยก็จะพึ่งพาเรื่องของการแบบการเพาะปลูกการเกษตรต่างๆถ้าลมทั้งฝนถ้าลมฝนไม่ดีเนี่ยน้ำไม่ดีเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ทำการเกษตรได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเป็นตัวกลางแล้วเป็นเทพพระเจ้าที่เชื่อมโยงระหว่างฟ้าและดินซึ่ง งูในทางความเชื่อของทางกลุ่มชนเหล่านี้เนี่ยก็จะสื่อถึงโลกแล้วก็บาดาลรวมถึงสื่อถึงท้องฟ้าและสวรรค์ด้วยก็คืออย่างที่บอกเป็น Creator of God เนี่ยก็จะเชื่อมโยงในเรื่องของลมฟ้าลมฝนทั้งหลายก็เรื่องของเกี่ยวกับการเกษตรทั้งหลายนี่ก็คือความเชื่อของทางฝั่ง อเมริกาใต้ทีนี้ยังคงอยู่ในความเชื่อในฟอร์มของความเป็นงูเราย้ายไปทางฝั่งของโซนแอฟริกาแปลกตรงที่ว่าใน แต่ละทวีปในแต่ละความเชื่อในแต่ละประเทศก็จะมีความเชื่อในเรื่องของงูใหญ่งูยักษ์ด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะในแอฟริกาก็ค่อนข้างมีความเชื่อที่ค่อนข้างหลากหลายมากแต่จะมีจุดเชื่อมโยงก็คือมักมีความเชื่อมโยงระหว่างน้ำฝนโลกและพลังงานลึกลับนี้เรามาดูกันทีละหัวข้อเพราะว่าในทางฝั่งแอฟริกาเนี่ยมี มีเรื่องหรือว่ามีตำนานที่ค่อนข้างหลากหลายโดยจะได้ยกมาประมาณ 2-3 อันตำนานแรกคือตำนานความเชื่อในเรื่องของงูรุ้งหรือว่า Rainbow Serpent โดยที่งูรุ้งเนี่ยไม่ใช่แค่เจอในความเชื่อของความเป็นแอฟริกาอย่างเดียวแต่ในชนเผ่าของ Aborigine ทางฝั่งออสเตรเลียเนี่ยก็มีความเชื่อในเรื่องของงูรุ้งด้วยเช่นกันซึ่งงูรุ้งเนี่ยก็จะเป็นเทพที่ควบคุมน้ำแล้วก็วงจรพวกฤดูกาลต่างๆเรื่องของการเคลื่อนตัวของน้ำเรื่องของการเคลื่อนตัวของฝนต่างๆโดยที่คนในสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่ฝนตกใหม่ๆแล้วอากาศมันมีความชื้นมากพอมีแสงแดดที่มากพอเนี่ยคนก็จะเห็นเรนโบว์หรือว่ารุ้งกินน้ำซึ่งก็เป็นความเชื่อของคนสมัยก่อนที่ใช้ความเชื่อของธรรมชาติเรื่องของสัตว์ เรื่องของผีวิญญาณเรื่องของเทพเจ้าทั้งหลายเนี่ยก็เวลาเห็นงูรุ้งหรือเห็นเรนโบว์เนี่ยเขาก็จะคิดบอกว่าเนี่ยคือเทพเจ้าที่เป็นงูรุ้งตำนานที่2ที่เกี่ยวข้องกันกับทางฝั่งของโซนแอฟริกาเนี่ยก็จะเป็นตำนานงูยักษ์แห่งคองโกโดยที่ตำนานงูยักษ์แห่งคองโกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ งูใหญ่ที่เป็นเหมือนกับเป็นเทพเจ้าหรือว่าเป็นสิ่งที่คนท้องถิ่นในความนับถือว่าเป็นเทพเจ้า ของพลังงานในพื้นที่โดยที่เขาเคยมีเรื่องเล่าว่ามีรายงานในยุคหนึ่งของการล่าอาณานิคมเนี่ยในปี 1959 ที่นักบินทหารเบลเยียมเนี่ยถ่ายภาพติดงูยักษ์ ที่ว่านี้ในป่าคองโก ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆเขาก็เลยเชื่อว่าเขาได้เจอเข้ากันกับงูยักษ์แห่งคองโก ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่ก็เข้าใจได้นะคองโกเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากๆเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ที่งู ท้องถิ่น ที่อยู่ในแบบในป่าลึกเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็พอคนในพื้นที่เนี่ยเขาก็ให้ความเคารพเรื่องของการแบบเรื่องของสัตว์เรื่องของธรรมชาติอยู่แล้วก็ไม่แปลกที่คนจะนับถือเรื่องของงูใหญ่ในโซนของแอฟริกาทีนี้ อีกเรื่องที่3เนี่ยในโซนของแอฟริกาเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งตำนานหรือความเชื่อในเชิงของงูใหญ่งูยักษ์ทั้งหลายเนี่ยก็คือลิเวียธานลิเวียธานเนี่ยก็จะเป็นส่วนผสมกันและระหว่างความเชื่อของความยิวของกลุ่มชาวยิวกับชาวยุโรปหรือชาวคริสต์นะครับซึ่งลิเวียธานเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ทะเลคราวนี้อยู่ในน้ำแหละเป็นสัตว์ทะเลงูยักษ์ที่มีตำนานอยู่ในรอบๆหรืออยู่แถวๆในแอฟริกาเนี่ย แต่สิ่งที่เป็นจุดสำคัญเนี่ยก็คือเขามองว่าลิเวียธานเนี่ยเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นความหลอมรวมกันระหว่างความเชื่อของความเป็นเทพเจ้ากับความเป็นแบบความเทพเจ้าทางฝั่งเอเชียทางฝั่งแอฟริกากับทางฝั่งยุโรปเพราะเดี๋ยวจะกำลังจะพูดว่าความเชื่อในรูปแบบของงูยักษ์หรือที่เขาเรียกว่า dragon ในยุโรปเนี่ยเป็นยังไง dragon หรือ European Dragon เนี่ยเป็นลักษณะของงูยักษ์งูใหญ่ ลักษณะคล้ายมังกร ของจีน แต่จะมีความดูดุร้าย เพราะมังกรทางฝั่งยุโรปมีความเชื่อว่ามังกรเป็นตัวแทนของความชั่วร้าย ความพินาศ ความโกลาหล หรือความโลภ เพราะว่าถ้าคนเคยเรียนเรื่องของ หรือพอจะมีความรู้บ้างเรื่องของศาสนาคริสต์เนี่ย งูเป็นตัวแทนของการล่อลวง ของการหลอกลวง เป็นตัวแทนของความชั่วร้าย ซึ่งเป็นสิ่งตรงข้ามกับความเป็นความรักความเมตตาของพระเจ้า งูเป็นเหมือนกิเลสที่จะดึงดูดออกจากความรัก ของพระเจ้า ความเชื่อของพระเจ้า และยิ่งเป็นงูที่ตัวใหญ่ๆ เป็นเกล็ดลักษณะดุร้ายเนี่ย ก็ยิ่งเป็นตัวแทนของความเป็นปีศาจ ความเป็นอสุรกาย ดังนั้นเราไม่แปลกที่เราจะได้เห็นหรือได้ยินเรื่องของ นิยายเรื่องเล่าที่จะพูดถึงว่า อัศวินออกไปปราบดราก้อนอัศวินออกไปปราบมังกรตามที่ต่างๆ โดยลักษณะของมังกรเนี่ย ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงมังกรในเรื่องของ Game of Thrones ลักษณะจะเป็นแบบนั้นเลย คือเป็นลักษณะตัวเป็นกรดปากเป็นอสุรกาย มีหาง มีปีก ซึ่งปีกที่ว่านี้จะเป็นปีกในรูปแบบของลักษณะของค้างคาว ซึ่งก็มีรูปลักษณ์ ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆของความเป็นงูยักษ์งูใหญ่ในแบบของ Dragon ในแบบของ European และมีอีกหนึ่ง character ที่สำคัญก็คือเขาสามารถที่จะพ่นไฟได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ จะดูค่อนข้างหลุดไปจากความเชื่อในเรื่องของแบบ ในโซนเอเชีย ในโซนของทางฝั่ง อเมริกาใต้ ทางฝั่งเม็กซิโก ทางฝั่งในกลุ่มของแอฟริกาเนี่ยก็จะมังกรของยุโรปเนี่ยก็จะหลุดไปไกลเลย แต่ทีนี้เนี่ยในถ้าที่อื่นๆเนี่ยเขามีความเชื่อว่ามังกรหรือพญานาคเป็นตัวแทนของความเป็นธรรมชาติของลมของฝน หรือเขาเป็นตัวแทนของเป็นสื่อกลางของพระเจ้า เป็นสื่อที่จะเป็นตัวแทนที่จะปกป้องพระเจ้า ยุโรปมองกลับด้านกันเลย เป็นสิ่งที่เป็นชั่วร้าย แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เป็นตัวแทนของสัตว์ที่เป็นมีความบริสุทธิ์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของนกพิราบ เป็นเรื่องของแกะ เป็นเรื่องของ สิงโตจะเป็นตัวแทนของสัตว์ที่สื่อเป็นสื่อกลางระหว่าง หรือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในกลุ่มของความเชื่อศาสนาคริสต์ โดยที่สื่อกลางระหว่างตัวแทนของโลกกับพระเจ้าในความเชื่อของศาสนาคริสต์เนี่ยจะไม่ใช่เหมือนอย่างพญานาค ในความเชื่อของความเป็นพุทธ เพราะว่าในคริสต์เนี่ย สื่อกลางระหว่างหรือตัวแทนของพระเจ้าเนี่ยจะเป็นเทพบุตรเป็นนางฟ้าหรือเป็นพวก angel ทั้งหลาย อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อของในโซนของยุโรป ทีนี้เนี่ยพอเรามาพูดถึงเรื่องของลักษณะต่างๆของความเชื่อในแต่ละวัฒนธรรมไปแล้วเนี่ยทีนี้มาพูดถึงอีกหนึ่งหัวข้อว่าทำไมพักหลังพญานาค ถึงมีลักษณะของความเป็นซอฟต์พาวเวอร์เบาๆ หรือมีอิทธิพลในเชิงของ Marketing ในช่วง generation หลังๆ ทีนี้เราลองมาจะลองมานั่งคิดลองมานั่งวิเคราะห์ดูว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างที่ อะไรบ้างนะปัจจัยอะไรบ้างนะที่ทำให้พญานาคหรือความเชื่อในเรื่องของนากาเนี่ยค่อนข้างกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในยุคหลังๆข้อแรกคือ ถ้าอิงตามความเชื่อของศาสนาพุทธหรือในเชิงฮินดูงูใหญ่พญานาค เป็น สัญลักษณ์ของ ความมั่นคงความมั่งคั่งและโชคลาภ โดยเฉพาะอย่างของในจีนในญี่ปุ่นแม้กระทั่งในไทยพุทธศาสนาเองเนี่ย ไทยพุทธศาสนาพญานาคเองเนี่ยเหมือนเป็นผู้เฝ้าขุมทรัพย์ในบาดาลในใต้ดินในใต้ท้องทะเลเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของน้ำของลมของฝนและในจีนในญี่ปุ่นก็เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ยจะคิดว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในยุคปัจจุบันที่คนทั่วไปที่ นอกเหนือจากการดิ้นรนต่างๆในทางกายภาพในทางโลกแล้วเนี่ยก็ต้องมีความอุ่นใจในเรื่องของการแบบอาศัยตัวช่วยโดยการนับถือเทพเจ้าโดยการนับถือผู้ที่เป็นสื่อกลางระหว่างเรากับอำนาจหรือเป็นสื่อกลางที่จะเป็นผู้เฝ้าคุมทรัพย์ไปต่างๆเนี่ย แจ็คเลยคิดว่าการที่เราบูชา หรือเรามีความเชื่อในเรื่องของการบูชา ผู้ที่เป็นตัวแทนของความมั่นคงความมั่นคงหรือเป็นผู้เฝ้าคุมทรัพย์เนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยว่าทำไม ถึงเป็นที่ถูกพูดถึง อยู่เยอะในโลกปัจจุบัน และประเด็นที่2เนี่ยมันเป็นความเชื่อมโยงกับประเด็นแรกก็คือทุกคนต้องการความเชื่อมั่น ทางจิตใจว่านอกเหนือจากการที่เราทำงานเราพยายามอย่างเต็มที่ในความเป็นทางโลกแล้วเนี่ยการมีสัญลักษณ์หรือการบูชา สัญลักษณ์ตัวแทนหรือผู้เฝ้าคุมทรัพย์ทั้งหลายในเชิงความคิดของพุทธศาสนาพุทธเนี่ยก็เป็นความเชื่อในเรื่องของการเป็นแต้มต่อในสภาพจิตใจแล้วกันว่า ทางโลกเราทำเต็มที่แล้วอย่างน้อยเราก็มีพกสัญลักษณ์ของความเป็นแบบการเงินของความเป็นแบบเทพเจ้าอยู่กับตัวเนี่ยมันเหมือนแบบเหมือนเรามี buff เหมือนเราตี buff การใส่การ์ดใส่เกราะเพิ่มเติมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะคิดว่าทำไมถึงมีซอฟต์พาวเวอร์หรือเป็นแบบเป็นพลังผลักดันทางวัฒนธรรมที่ทำให้เรามีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากขึ้น เรื่องที่3ประเด็นที่3เนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงที่จะคิดว่ามีผลอย่างมากก็คือเรื่องของสื่อเรื่องของศิลปะเรื่องของความบันเทิงต่างๆด้วยความที่ปัจจุบันนี้เรื่องของคอนเทนต์เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมีการถูกหยิบเรื่องของพญานาคเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นตำนานท้องถิ่นเป็นตำนานเรื่องเล่าต่างๆเนี่ยความเหนือธรรมชาติเนี่ยเอามาพูดถึงค่อนข้างเยอะมากมีหนังมีภาพยนตร์เกิดขึ้นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนาคีหรือแม้กระทั่งเรื่องของงูยักษ์ต่างๆเนี่ยก็เราก็เห็นอยู่เยอะว่าพอมีเรื่องของสื่อหลักหรือเรื่องของสื่อที่คอนเทนต์ที่เอามาพูดถึงเรื่องนี้มันก็ทำให้เกิดกระแสเกิดขึ้นเกิดการหยิบคอนเทนต์เหล่านี้มาพูดถึงกันเยอะขึ้นมันก็ทำให้เป็นที่รู้จัก ในวงกว้างมากขึ้นไปกันใหญ่รวมถึง พอเป็นที่รู้จักในวงกว้างเนี่ยก็มีลักษณะของการเอา อย่างที่บอกนะเป็นเรื่องของความเชื่อทางใจการตีบัฟการเสริมบัฟทางใจเนี่ยก็เอาสัญลักษณ์เหล่านี้มาเป็นผนวกเข้ากับความเป็นแฟชั่นเป็นเครื่องประดับอะไรต่างๆแล้วก็เอามาติดตัวเอามาทำพิธีเอามาอะไรก็แล้วแต่ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับมีสิ่งเหล่านี้อยู่กับตัวเราคนเราต้องการความสำเร็จต้องการความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วก็ต้องอาศัยตัวช่วยสิ่งเหล่านี้ในเรื่องของแบบการมูการเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์การเข้าถึงพลังอำนาจการเข้าถึงสิ่งที่เรามองไม่เห็นเพื่อที่จะเป็นตัวช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายได้อย่างเร็วมากขึ้น อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายที่มาทำคอนเทนต์ที่ พาไปดูพาไปทำอะไรต่างๆเหมือนอย่างที่ช่วยด้วยออนทัวร์ก็พาไปดูเรื่องของพญานาคหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างและที่สำคัญในเรื่องของ ปัจจุบันเนี่ยพักหลังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของร่างทรงเนาะร่างทรงก็จะมีคนพยายามที่จะเคลมซึ่งเราไม่สามารถที่จะเช็คได้หรอกว่าจริงไม่จริงอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีคนเคลมว่าเขาเป็นร่างของพญานาคองค์นี้พญานาคองค์นั้นมันก็ยิ่งทำให้พญานาคหรือความเชื่อเรื่องพญานาคความเชื่อเรื่องของงูใหญ่เนี่ยยิ่งวนเวียน อยู่กันกับสังคม โดยเฉพาะสังคมไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆจะคิดว่ามันแยกไม่แยกไม่ออกหรอกเพราะตราบใดที่เรายังมี รักโลภโกรธหลงเรายังอยากสำเร็จเรายังอยากความก้าวหน้าต้องการทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆเนี่ยตัวแทนตัวเร่งหรืออะไรต่างๆที่ทำให้เราไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้นโดยการแบบไปอิงสิ่งที่เราเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ก็ ไม่มีทางที่จะแยกจากกันได้จะคิดว่าก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรก็แล้วแต่เพราะสุดท้ายแล้วก็ถ้าความเชื่อเหล่านั้นไม่ได้ทำให้ เดือดร้อนคนอื่นไปเบียดเบียนคนอื่นหรือแม้กระทั่งการที่สำคัญที่สุดคือเบียดเบียนตัวเอง แล้วก็เกิดผลลัพธ์ที่เป็นผลลัพธ์ที่ไม่ดีกับตัวเองเช่นงมงายมากจนเกินไปใครเตือนอะไรก็ไม่ฟังอะไรต่างๆไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ถือว่า เป็นวิจารณญาณส่วนตัวที่จะเชื่อสิ่งเหล่านี้แต่ถ้าฟังในเชิงของความเป็น entertainment ก็สนุกดีเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้เนี่ยเอาแค่รูปลักษณ์ของความเป็นพญานาครูปลักษณ์ของความเป็นมังกรรูปลักษณ์ของความเป็นงูใหญ่งูยักษ์ของแต่ละภูมิภาคของแต่ละความเชื่อของแต่ละวัฒนธรรมแต่ละศาสนาเนี่ย ฟังก็สนุกมากแหละ รวมถึงการที่เราไปดูตามสถานที่ที่เขาเชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นในมุมมองความเป็นวัฒนธรรมว่าเขามีความเชื่อที่หลอมรวมลงไปในวัฒนธรรมเหล่านั้น มากน้อยแค่ไหนและนี่ก็คือ EP ในวันนี้ที่จะพูดถึงเรื่องของพญานาคและความเชื่อในรูปแบบของหลากหลายวัฒนธรรมต่างๆชอบไม่ชอบคอนเทนต์ของช่วยด้วยมูทอก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่วยด้วยทุกคอนเทนต์แล้วกันไม่ว่าจะเป็นช่วยลูกด้วย มูTALK ช่วยด้วยพอดแคสต์แล้วก็ทางแจ็คจารุพงศ์สตูดิโอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราในวันนี้ด้วยนะครับยังไงวันนี้แจ็คลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน EP หน้าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ TOA Gold สีทอง TOA สีที่เปล่งประกายดุจทองแท้ เคียงคู่พุทธศาสนาอย่างยาวนานไม่กลัวหมองต้อง TOA แผ่นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์ หอม ลายยันประยุกต์ เพื่อความหอมและเฮง